แนวคิดของทฤษฎีใหม่ใช้สำหรับการจัดการที่ดินแปลงเล็กประมาณ 10-15 ไร่ เพื่อช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงตัวได้ มีข้าวพอกินตลอดปี ความยากของการจัดการที่ดินแบบนี้อยู่ที่ว่า จะแบ่งการใช้พื้นที่อย่างไร ในสัดส่วนเท่าไหร่จึงจะลงตัว แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานหลักในการคำนวณไว้อย่างละเอียดรอบคอบ โดยเน้นเรื่องน้ำสำหรับเพาะปลูกเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยทฤษฎีนี้ที่ดินในแปลงศึกษาทดลองใกล้วัดมงคลชัยพัฒนา 15 ไร่ จึงถูกจัดสรรออกเป็น 4 ส่วน เป็นแปลงนาข้าว 5 ไร่ พืชไร่สวนผสม 5 ไร่ สระน้ำ 3 ไร่ ที่อยู่อาศัยและอื่นๆ อีก 2 ไร่ความอดอยากเป็นดัชนีขั้นต้นสุดของความยากจน สำหรับคนไทยแล้ว ชีวิตเริ่มต้นที่ข้าว การมีพื้นที่ปลูกข้าวจึงเป็นหลักประกันแรกของการพอกิน แปลงนาข้าว 5 ไร่จากพื้นที่ 15 ไร่ ซึ่งทรงคำนวณเป็นแนวทางไว้ว่า สามารถให้กำเนิดเม็ดข้าวพอเลี้ยงครอบครัวที่มีสมาชิก 5-6 คนได้ชนปี ส่วนพื้นที่อีก 5 ไร่ใช้ปลูกพืชผสมผสาน ซึ่งไม่เพียงสร้างความพอกินในครัวเรือนเท่านั้น แต่ยังสร้างความพออยู่จากการขายผลผลิตส่วนเกินได้อีกด้วย แนวคิดในการปลูกพืชผสมผสานนี้ เกษตรกรสามารถออกแบบได้หลากหลายลักษณะ สุดแท้แต่สภาพพื้นที่ ปริมาณน้ำ และธรรมชาติของพันไม้จะอำนวย
ถ้าปลูกแบบแถวเสียพื้นที่เนาะ
ผักบุ้งธรรมดาเค
นายเปลี่ยนวงชัยเกษตรกรมูโนะอำเภอตากใบ
ยซื้อเป็นกิโลนะ ไม่ดีที
จังหวัดนราธิวาส
อ๋อถ้าของซื้อเป็นกิโลนี่ไม่ดีต้องซื้อเป็นถุง
ไม่ดี
นำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่นี้มาปรับใช้ในพื้นที่เพาะปลูกพืชไร่สวนผสมของเขา
สูตรน้ำเลี้ยง
วันนี้เขาเลือกปลูกผักบุ้งปลอดสารพิษเอาไว้
ไปทำน้ำพริกใบ
เป็นทั้งอาหารในบ้านและส่งขายตลาด
มันต้องใช้เหมือนกันนะสมองนะ เราต้องคิดเองว่าวันนี้เราจะเอาอะไรไปปลูกจะเอาอะไรไปขายอย่างนี้เราต้องไปศึกษานะที่ตลาดใช่ไหม ตลาดต้องสิ่งไหนที่มันขายดีเราเน้นตรงนั้น ผักโขมนี้ส่งมาเลยเลยนะ กิโล35
ยามเมื่อฟ้าปันฝนสู่ดิน พืชพันธุ์และสรรพสัตว์ได้อาศัยหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ด้วยช่วงเวลาจำกัดของฤดูกาล ผสานความไม่แน่นอนของธรรมชาติ ฟ้าที่ขาดฝนก็บันดาลความอดอยากให้แก่ผืนดินได้เช่นกัน จึงเป็นหน้าที่ของผู้พึ่งพาที่ต้องเก็บรักษาน้ำไว้ให้พอเพียง30%ของพื้นที่ทดลองจึงถูกกันไว้เพื่อสำรองน้ำฝนในรูปของสระน้ำในไร่นา การทดลองครั้งใหม่ เริ่มต้นบนที่ดินซึ่งซื้อเพิ่มเติมขึ้นจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีกครั้ง ครั้งนี้พระราชทานแนวพระราชดำริถึงวิธีการขุดสระ พระองค์มีพระราชดำริให้นำผิวดินซึ่งอุดมด้วยธาตุอาหารสำหรับพืชนั้นแยกไว้ต่างหากก่อน ดินที่ลึกลงไปจากผิวดินที่ขุดสระ นำมาใช้ถมทำถนนทางเดิน เสริมที่อยู่อาศัย ยกร่องสวน หรือทำคันคูกั้นน้ำ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากในพื้นที่ลุ่มมีน้ำท่วมถึง จุดสำคัญคือในขั้นตอนสุดท้ายให้นำหน้าดินที่ขุดไว้แต่แรกนั้น ปูฉาบผิวดินที่จะเพาะปลูกไว้เสมอ น้ำในสระของแต่ละไร่นาตามแนวพระราชดำรินั้นเป็นทุนสำรองสำหรับใช้ยามขาดฝนหรือฝนทิ้งช่วงเท่านั้น แต่สามารถเพิ่มประโยชน์ใช้สอยด้วยการเลี้ยงสัตว์หรือพืชน้ำเพื่อเป็นอาหารได้ โดยควรขุดแยกเป็น2บ่อ และต้องมีการวางแผนล่วงหน้าว่าขุดอย่างไรจึงจะทำให้ปลาอยู่ได้
การขุดแบบลาดชันเนี่ยมันจะทำให้ปลามันนอนไม่ได้นึกออกไหมฮะ สระที่ชันอย่างเงี้ยปลานี่มันจะว่ายน้ำทั้งคืน <laughs> ไม่มีที่นอน นะพวกปลาตะเพียนพวกปลานิลพวกนี้มันต้องอาศัยนอนตามขอบอ่างนะมันต้องมี slope ให้มันนอนนะถ้าเป็นปลาบางอย่างก็ต้องมีหลุมให้มันตีให้มันฟาวางไข่ ถ้าชันอย่างเงี้ยปลาคอเงยหมดเลยคอแบบแข็งเก๊กเลยเพราะมันว่ายทั้งคืนทั้งวันไม่ได้พักได้ผ่อน
ในบางพื้นที่ที่เหมาะสมสระน้ำในไร่นาอาจอยู่ในสภาพสวนยกร่อง หรือบริเวณพื้นที่ปลูกข้าวก็ได้ แต่หลักสำคัญคือสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในยามที่ขาดน้ำได้เท่านั้น เมื่อเกษตรกรจำนวนหนึ่งหันมาขุดสระสำรองในพื้นที่ของตน ย่อมเสมือนคืนแหล่งคูคลองธรรมชาติที่เคยขาดหายไปให้แก่ผืนดิน ขณะเดียวกัน ภาวะเดือดร้อนหลังน้ำท่วมก็สามารถบรรเทาลงได้เพราะยังมีน้ำเหลือที่จะฟื้นฟูพืชผลของตนขึ้นใหม่ได้ทันที
ทฤษฎีใหม่ก็ทำเพื่ออย่างนี้เอง เพราะว่าในประเทศไทย น้ำจะมีมากเป็นระยะหนึ่งจนน้ำท่วม จนกระทั่งทำให้เดือดร้อน ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเสียไป ตายไป เน่าไป และเมื่อเสร็จแล้ว หลังจากระบายน้ำออกไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และด้วยความสิ้นเปลือง ก็แห้ง ไม่สามารถที่จะทำการเพาะปลูก ก็อด